สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็ พบกับน้องแมวพันธุ์ exotic ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นการได้มาครั้งแรก โดยที่เจ้าของก็นำมาที่อันยอง เดี๋ยวให้คุณหมอดูและ และก็อธิบายให้ฟังแล้วกันว่าแมวที่ได้มาจากอาอาจจะเป็นแหล่งแหล่งที่เขาแบ่งปัน หรือว่าอาจจะเป็น เพื่อนๆแจกจ่ายกันให้มาเลี้ยง ว่าควรทำอะไรบ้าง แล้วอาการแบบนี้ตัวนี้ต้องแก้ไขและก็ต้องรักษาอย่างไรบ้าง เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยนะคะ
ค่ะก็ ในแมวเด็กๆนะคะ มักจะมีปัญหาเรื่องขี้หูเยอะนะคะ รับมาก็ มีลักษณะคันหูสะบัดหัวเยอะนะคะ แล้วก็พยายามจะเกาช่องหูค่อนข้างมากค่ะ ก็ลักษณะแบบนี้นะคะ พบเจอได้ในลูกแมวที่เลี้ยงกันอย่างแออัดนะคะ มักพบว่ามีปัญหาพวก ติดไรในหูค่ะ ก็เราก็จะทำการทำความสะอาดช่องหู แล้วก็เก็บพวกเซลล์ช่องหูขี้หูนั้นนะคะ มาตรวจส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ เพื่อ หาดูการติดเชื้อดูพวกเขาเรียกว่าพวกปรสิตภายนอกนะคะ ไรในหูว่ามีหรือไม่ค่ะ หากพบว่ามีการ ติดพวกไรในหูนะคะ เราก็จะทำการหยอดพวกยาที่หลังคอนะคะ ช่วยในการฆ่ากำจัดไรในหู แล้วก็ป้องกันการเกิดไรหูซ้ำนะคะ โดยควรจะหยดซ้ำทุกๆสองสัปดาห์ค่ะ ในกรณีที่ใช้ร่วมในการรักษาไรในหู ส่วนการป้องกันไรในหูนะคะ สามารถใช้หยดยาหยดหลังคอนี้ทุกๆหนึ่งเดือนค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่จะใช้ในการรักษาพวกการติดไรในหูนะคะ ก็จะเป็นยาพวกยาหยอดนะคะ เข้าไปในรูหูที่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบลดคัน ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยในการฆ่าพวกไรในหูนะคะ เป็นระยะเวลาเจ็ดวันค่ะ การอาอาการติดเชื้อพวกนี้ก็จะค่อยๆลดน้อยลงภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แล้วก็หูก็จะหายเป็นปกติ นะคะ หลังจากนั้นก็แนะนำเรื่องของการป้องกันทุกๆเดือนเป็นระยะค่ะ การป้องกันย่อมราคาถูกกว่าการรักษา
สำหรับตัวนี้ก็ สิ่งที่เราตรวจไปก็คือตรวจพวกขี้หูก็พบว่าขี้หูจะเป็นลักษณะของสีดำเป็นผงขุยๆในรูหู จากเราจินตนาการไป เราคิดว่าตัวตัวนี้น่าจะเกิดจากตัวปริมาณของไรในหูไรไรในหูก็จะใช้ขี้หูเป็นอาหาร แล้วก็ผลิตขี้หูให้ปริมาณเยอะมากๆ ถ้าหากว่าไม่ดูแลรักษาปล่อยให้ตัวไรในหูอาศัยอยู่ในในหูเป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจทำให้เกิดหูน้ำหนวก อ่าเป็นอันตรายต่อช่องหูได้ ถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเรื้อรังโดยไม่มีทางไม่มีการแก้ไข สำหรับตัวนี้ก็ เช็ดหูที่เกาๆสะบัดสะบัดหูไม่ใช่ว่าอาการเจ็บแต่เป็นอาการคันเพราะว่าเวลาเราแหย่เข้าไปมันเหมือนไปรื้อตัวรังทำให้ตัวไรแตกรังแล้วมันก็แบบพยายามที่จะเกาะเกี่ยวกัดก็ทำให้แบบ แมวพยายามที่จะช่วยตัวเองด้วยการเกา หากเกามากๆช่องหูก็จะเป็นแผลอักเสบแล้วก็เลือดไหลได้ไม่มิฉะนั้นตัวนี้คือถ้าเผื่อเป็นมากๆก็ใส่ตัวคอร่าหรือว่าตัวที่กันเลียตัวลำโพงก็จะช่วยโปรเทคการเกาได้เวลาแมวเกาเขาส่วนมากเขาก็จะใช้บริเวณขาหลังก็เกาถึงแบบถนัดเข้าถึงรูหูได้เลย ตัวนี้วันนี้คุณหมอก็มีการฉีดวัคซีนแล้วก็ ให้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ให้ยาหยอดป้องกันพยาธิปรสิตภายนอกแล้วก็ตัวนี้ควบคุมไรในหูอาการไรในหูแล้วก็ทำการรักษาด้วยการเช็ดล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาเช็ดหู แล้วก็แนะนำเป็นน้ำยาเช็ดหูที่ไม่มีแอลกอฮอล์เพราะว่าถ้ามีแอลกอฮอล์บางทีการล้างหูจะจะล้างได้ไม่ดีเท่าตัวที่ปราศจากแอลกอฮอล์เพราะว่าจะทำให้ ดวงตาแมวแบบเหมือนกับมันเชื่อมกันกับสมองมันทำให้แบบเหมือนกับตากระตุกได้
อืม
อันนี้ก็หยอดยาแล้วก็กลับบ้านแล้วก็เป็นวัคซีนเข็มแรกและวัคซีนเข็มต่อๆไปก็ตามโปรแกรมที่เรานัดโดยส่วนมากก็จะห่างกันประมาณสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์นั่นเอง
ค่ะ
โดยตัวนี้ก็เป็นตัวที่รับมา ครั้งแรกๆก็อาจจะแบบเหมือนกับ ทำ modify เหมือนกับเอาเขาแยกออกมาจากเพื่อนเขาเพื่อนเขาถ้าเป็นถ้า คนไหนที่ นำไปจากคอกนี้ก็ให้ดูแบบตัวนี้ด้วยให้เป็นตัวอย่างแล้วกันว่าตัวนี้ทำอะไรบ้างเพราะว่าเราคาดว่าเพื่อนๆที่เลี้ยงรวมกันก็น่าจะมีอาการเดียวกันแล้วก็ ไรในหูเขาอยู่นอนด้วยกันก็สามารถติดข้ามผ่านกันได้ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ